สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอุ้ย <laughs> มือลั่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมาสอน วิธีการทำ เครื่อง ปั๊ม cobblestone แบบไม่ใช่ cobblestone obsidian นะครับ แบบง่ายๆกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีครับ สำหรับคนที่มี redstone เยอะๆนะครับ ก็เอา redstone มาเยอะๆเลยครับ สิ่งที่เราต้องมีครับ อย่างแรกครับ redstone ครับ อย่างที่สองอย่างที่สองครับ water bucket ครับหนึ่งกระแป๋งนะครับ แล้วก็ lava bucket หนึ่งกระแป๋ง จากนั้นครับ เราต้องมี diamond pickaxe ครับ ไว้สำหรับ ขุดไอ้นี่ครับ ขุด obsidian แล้วก็ ที่ขุดดิน นะครับสำหรับที่ขุดดินสำหรับมาขุดดิน ทำนะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง time set ก่อน time set ศูนย์อุ้ย วับอุ้ย อะไรวะเนี่ย ศูนย์โอเค เยี่ยม ลงมาข้างล่างครับ ลงมาข้างล่าง ปิ้ว ลงมาข้างล่างครับ อ่าแบบนี้ ให้ทำแบบนี้นะครับ อุ้ย แบบแบบนี้ โอเค แล้วก็วางน้ำลงไปครับ วางให้ได้สี่ช่องครับ แบบนี้ครับ อุ้ย แป๊บนึง เดี๋ยวหาว่าทำเร็วเกินไป เพราะใช้ game mode นะครับ โอเค แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม ไปแบบ หนึ่ง สอง สาม อ้อ ต้องสี่ช่องนะครับ แบบนี้ แล้วก็ขุดมาอีกช่องหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ โอเค ขุด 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 อ่า แบบนี้ โอเค เยี่ยม จากนั้นก็ขุดตรงนี้เลยครับ อ่า แบบนี้ครับ แล้วก็แป๊บนึงเดี๋ยวปิดก่อน วาง redstone นั่นเลยครับ แบบนี้ โอเค จากนั้นเราก็ อันนี้คือขั้นตอนที่เราต้องระวังครับ คือขั้นตอนในการวางลาวานั่นเอง แป๊บแป๊บ เฮ้ย ดินไม่พอไปขุดดินเพิ่มก่อน โอเค ขุดดินแบบนี้นะครับ โอเค เยี่ยม เดี๋ยวมา survival ดีกว่า เดี๋ยวมาทำเป็นคลิป survival เลยดีกว่า วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับ วางไว้ตรงกลาง ตรงไหนก็ได้ วางไว้แบบนี้ก็ได้ เพราะลาวามันไหลได้สี่ช่อง อ่ะ แบบนี้ครับ มันเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็เก็บลาวา โอเค ระวังลาวาด้วยนะครับ ลงไปนี่ร้อนกันเลยทีเดียวนะครับ ฮอตเลยนะครับ เอาดับสิ เออ แล้วก็ขุดนะครับ ตามสบายนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ปิ้ว แต่ redstone จะหายไปนะครับ จะสังเกตได้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะทำนะทำที่ไป Nether ครับ แต่ว่า ขี้เกียจไปหาจะหา obsidian ได้ยังไงอะอย่างเงี้ย ก็เอาเครื่องนี้มาปั๊มได้นะครับ หรือว่าจะไปทำเอามาสร้างเมืองด้วย obsidian ก็ทำแบบนี้ได้นะครับสำหรับสร้างกำแพงเมืองกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วแต่ ขุดไป เทคนิคนี้นี่จะเสีย redstone นะครับ แต่ว่า รับรองคุ้ม ขุดอันนึงก็ได้แล้วครับ ขุดบล็อกนึงก็ได้แล้ว redstone นะครับ บล็อกนึงก็ได้ประมาณสี่ช่องครับ โอเค เยี่ยม โอเค ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันจะได้ไหม นี่ครับ โอ้จุ๊บ แล้วก็วางลาวาไปโลด ฟิง ฟิง แบบนี้ครับ อ่า ต้องระวังด้วยนะครับ ร้อนมากครับ โอเค แล้วก็ตักออก ครับ ได้เหมือนเดิมครับ อ่า ได้ตลอดครับ ลาวาก็ไม่เสียครับ อุ้ย น้ำก็ไม่เสียนะครับ ก็ เทคนิคง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ